Gamer ปี สองพันเก้า คนเกมทะลุเกม ว่าในเรื่องราวในอนาคตอันใกล้ เมื่อเกมและความบันเทิงหลอมรวมกันเป็นความสยองพันธุ์ใหม่ คนกลุ่มหนึ่งสามารถควบคุมอีกกลุ่มหนึ่งได้ สามารถควบคุมอีกกลุ่มหนึ่งให้เล่น ไปตามเกมในเครือข่ายออนไลน์ที่มีความใหญ่ยักษ์ซึ่งมีกติกาว่าต้องกำจัดทุกคนที่ขวางหน้าเพื่อคว้าแต้ม ตัวการหลักของเกมอื้อฉาวผู้นำเทคโนโลยีควบคุมจิตใจคนมาใช้จนแพร่หลาย คือมหาเศรษฐีลึกลับเคนแคสเซิลนวัตกรรมล่าสุดของเขามาในรูปแบบของเกมยิงตะลุยเดี่ยว ที่มีชื่อว่า Slayers มันดึงดูดผู้คนนับล้านให้เข้ามาปลดปล่อยจินตนาการอันดิบเถื่อนในโลกออนไลน์ ต่อหน้าผู้ชมทั่วโลกด้วยการเปลี่ยนนักโทษเป็นตัวเดินเกม และต้องสู้จนกว่าจะตาย
Gamer.
This is not something you can control.